สวัสดีครับวันก่อนมีข่าวว่ายูเครนได้รับ F-16 แล้ว แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกแอดมินว่าทางสหรัฐห้ามยูเครนนำ F-16 ไปใกล้ชายแดนของรัสเซีย 40 กิโลเมตร กลัวว่า F-16 จะถูกรัสเซียจัดการ พยายามพูดถึงข้อห้ามโน่นนี่นั่นของ F-16 ว่าไม่มีอิสระในการใช้ สหรัฐยังตามควบคุมประมาณนั้น หรือพยายามบอกว่า F-16 กลัวเครื่องบินของรัสเซีย แอดมินก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรนะครับ หาข่าวเรื่องนี้แล้วแต่ว่าไม่เจอว่าสหรัฐห้ามจริงไหม แต่ก็มีผู้ชมมาคอมเมนต์บอกว่าแล้วรัสเซียห้ามเครื่องบินของตัวเองเข้าใกล้ยูเครนกี่กิโลเมตร เรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่รัสเซียเสียเครื่องบินเยอะๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็มีเห็นข่าวว่ารัสเซียใช้เครื่องบินอีกเลย มีบ้างตอนปล่อยแฟบ 3,000 แต่ก็ไม่รู้ว่าปล่อยจากระยะกี่กิโลเมตร และแฟบ 3,000 ก็ไม่ลงเป้าหมายด้วย รัสเซียก็ต้องมีข้อห้ามว่าห้ามเข้าใกล้ยูเครนกี่กิโลเมตรเช่นกันนะครับ F-16 กับยูเครนมีข้อกำหนดก่อนหน้าแล้วว่าโจมตีได้ในเขตของยูเครนเท่านั้น และก็มีการพูดถึงขีปนาวุธที่สหรัฐจะให้กับ F-16 ของยูเครน เรารู้ว่า F-16 สามารถติด aim 120 ที่มีระยะไกลได้ แต่ว่า aim 120 มีหลายรุ่น AIM 120D ที่มีระยะ 160-180 กิโลเมตร ไม่ใช่ F-16 ทุกลำจะใช้ได้นะครับ ต้องเป็น F-16 รุ่นอัปเกรด เรดาร์เป็นรุ่นใหม่เป็นแบบ ESA เท่านั้น F-16 ที่ยูเครนได้รับเป็น F-16 AB รุ่นเก่า มีการอัปเกรดบ้าง แต่ว่าอาวุธไม่น่าจะได้รุ่น aim 120D ที่มีระยะ 160-180 กิโลเมตรแน่ๆ เพราะว่าเรดาร์นำทางขีปนาวุธไม่ได้นะครับ อาจจะได้รุ่นรองๆที่มีระยะ 80-90 กิโลเมตร อันนี้คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่นำวิถีด้วยเรดาร์ ส่วน AIM-9 AIM-7 อันนี้ก็คือขีปนาวุธพิสัยใกล้แสวงความร้อนที่มีระยะ 40-50 กิโลเมตรใช้งานได้อยู่แล้ว ส่วน AGM-88 HARM เป็นขีปนาวุธแสวงคลื่นเรดาร์ก็ใช้ได้อยู่แล้วเช่นกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เรดาร์ของเครื่องบินในการนำทาง พวก JDAM JDAM ER ใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่านำทางด้วย GPS อันนี้ถ้าถามว่า F-16 ของยูเครนใช้ขีปนาวุธระยะ 160-180 กิโลเมตรไม่ได้ มันจะเสียเปรียบรัสเซียไหม ก็ไม่ได้มากนะครับ เพราะว่า R-37M ที่มีระยะ 400 กิโลเมตรของรัสเซีย มันไม่ได้รับรองผลขนาดนั้น รัสเซียจะใช้ รัสเซียต้องส่งเครื่องบินเข้ามาใกล้ๆนี่เหมือนกัน และ R-37M ลูกใหญ่ SU-35 บรรทุกได้ไม่เยอะ ความเร็วความคล่องจะลดลงเยอะ และ SU-35 ทดสอบใช้ R-37M ไปไม่นานนี้เองนะครับ R-37M เป็นเหมือนกับ AIM-54 Phoenix ของสหรัฐ ลูกใหญ่ใช้เรดาร์ใหญ่ และต้องใช้พลังงานจลน์ในการปล่อยขีปนาวุธ AIM 54 Phoenix ใช้ได้ดีกับ F-14 Tomcat แต่ว่าเอามาใช้กับ F-15 Eagle ไม่ได้เรื่อง เพราะว่าเรดาร์และก็ความแรงของ F-15 ไม่ถึงนะครับ ในการเพิ่มแรงเฉื่อยเพิ่มพลังงานจลน์ให้กับขีปนาวุธ ตั้งแต่ Tomcat ปลดประจำการไป ก็ไม่มีเครื่องบินลำไหนใช้ AIM 54 Phoenix ได้ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ AIM 54 Phoenix มีน้ำหนัก 460 กิโลกรัม ถือว่าหนักมากสำหรับขีปนาวุธ ต้องใช้เครื่องบินลำใหญ่อย่าง Tomcat อันนี้กรณีศึกษานะครับ ก็คือสงครามอิรักกับอิหร่าน Tomcat ของอิหร่านตรวจเจอเครื่องบินของอิรัก บินหมู่ 4 มา อันนี้ความสำคัญของการบินหมู่ 4 คือ เป็นยุทธวิธีหลอกเรดาร์บินมา 4 ลำชิดๆกัน เรดาร์จะคิดว่ามา 1 ลำนะครับ เรดาร์ของ Tomcat ตรวจเจอปุ๊บ Tomcat ต้องเร่งความเร็วให้สุดใช้ Afterburner ในแบบเต็มที่ เพื่อเพิ่มพลังงานจลน์ เพิ่มแรงส่งให้กับ AIM 54 Phoenix และก็ปล่อยขีปนาวุธที่ระยะ 90 กิโลเมตรจากเป้าหมายนะครับ และมันได้ผลบินหมู่ 4 ร่วงไป 3 เสียหายหนัก 1 ลำ นั่นคือวิธีใช้งาน AIM 54 Phoenix ที่มีน้ำหนัก 460 กิโลกรัมนะครับ มาที่ R-37M ที่มีน้ำหนักถึง 500 กิโลกรัม มันหนักกว่า Phoenix และรัสเซียสร้างมาใช้กับ mig 31 ที่มีความแรงความเร็วเหมือนกับ Tomcat ทฤษฎีเดียวกันนะครับ ก็คือต้องการอาศัยเพิ่มแรงส่งจากเครื่องบินในการใช้งาน R-37M และแอดมินคาดว่า mig 31 ปล่อย R-37M จากระยะเดียวกับ Tomcat ที่ปล่อย Phoenix ก็คือประมาณ 90 กิโลเมตร แม้ว่า R-37M จะมีระยะยิงถึง 400 กิโลเมตรตามสเปคในกระดาษก็ตามนะครับ และถ้าเอา R-37M มาติดให้กับ SU-35 มันเล็กกว่าแรงน้อยกว่า mig 31 มันก็จะไปซ้ำรอยกับสหรัฐที่พยายามเอา Phoenix มาติดให้กับ F-15 Eagle ก็คือไม่ได้ความทั้งความแรงของเครื่องยนต์ทั้งเรดาร์ SU-35 แรงน้อยกว่า mig 31 เยอะ ที่สำคัญเรดาร์ของ mig 31 มีพลังถึง 400 กิโลวัตต์นำทาง R-37M ได้ดีนะครับ ส่วน SU-35 เรดาร์มีพลังแค่ 20 กิโลวัตต์ต่างกันมาก เพราะฉะนั้น SU-35 ต้องเข้ามาใกล้มากกว่าที่ mig 31 ทำ อันนี้ถ้า mig 31 ปล่อย R-37M ที่ระยะประมาณ 90-100 กิโลเมตร SU-35 ต้องปล่อยใกล้กว่านั้น ไกลสุดก็แค่ 60-70 กิโลเมตรนะครับ ระยะนี้ AIM 120C ของ F16 ปล่อยถึงนะครับ และถ้า SU-35 ติด R-37M ความคล่องตัวจะหายไป มีน้ำหนักเยอะหนีไม่ได้ เพราะฉะนั้น SU-35 กับ R-37M ไม่น่าจะเทพขนาดนั้น มันมีข้อจำกัดนะครับ ปล่อยจากระยะ 400 กิโลเมตรไม่ได้แน่ ต้องเข้ามาใกล้ๆอยู่ดี แล้วก็มีความเสี่ยง และรัสเซียก็เคยลองเอา R-37M มาติดให้กับ SU-57 แล้ว และรัสเซียก็ไม่ได้ใช้ SU-57 จนถึงทุกวันนี้ ก็แสดงว่าไม่ได้ผลนะครับ มันติดตรงที่ R-37M มีน้ำหนักเยอะ เครื่องต้องแรง เรดาร์ต้องไกล มันถึงจะใช้งานได้ดี อันนี้ถ้า SU-35 ติด R-37M รอรับได้เลยนะครับ ร่วงแน่ๆ